การจัดกิจกรรมการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โรงเรียนที่มีแนวปฏิบัติที่ดี Best Practice ด้านทักษะอาชีพโรงเรียนบ้านป่าลาน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต1โรงเรียนบ้านป่าลาน มีนวัตกรรมการบริหารการจัดการศึกษาที่มีชื่อว่าป่าลานโมเดล ประกอบไปด้วย P Participatory การมีส่วนร่วมของสถานศึกษา A Active Learning การเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติ L Life and Moral Skill ทักษะชีวิตและคุณธรรม A Activity ส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน N Network Education by PLC เครือข่ายการศึกษาเพื่อการเรียนรู้ S Sufficiency Economy เศรษฐกิจพอเพียง ส่งผลให้โรงเรียนบ้านป่าลาน สร้างนวัตกรรมที่มีชื่อว่าอาชีพโมเดล โดยแบ่งออกเป็น 5 กลุ่มหลัก ดังนี้ กลุ่มปานซอยและงานหัตถกรรม กลุ่มอาหารและเครื่องดื่ม กลุ่มการเกษตร กลุ่มสมุนไพรพื้นบ้าน และกลุ่มนาฏศิลป์ โดยผู้เรียนจะเลือกกลุ่มตามความถนัดและความสนใจของตนเอง สู่ช่องทางการตลาด ชุมชน คาเฟ่ และออนไลน์ กลุ่มกิจกรรมการเกษตร โรงเรียนบ้านป่าลาน เน้นให้ผู้เรียนเรียนรู้เรื่องการทำเกษตรปลอดสารพิษ ผู้ปกครองส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกร จึงทำให้นักเรียนเกิดความสนใจที่จะเรียนรู้เรื่องการเกษตรแบบปลอดสารพิษ โดยมีการทำปุ๋ยหมักชีวภาพเอง และเรียนรู้ถึงสารเคมีที่เป็นโทษต่อการเกษตร มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพาะปลูกผักไฮโดรโปนิก ปลูกผักโดยไร้ดิน เรียนรู้เทคโนโลยีทางการเกษตร เพื่อให้ผู้เรียนเรียนรู้ในเรื่องของการเกษตรที่หลากหลาย กิจกรรมเพาะปลูกเห็ดนางฟ้า ซึ่งเห็ดนางฟ้าหาได้จากชุมชน และวัสดุที่ใช้ทำโรงเรือนมาจากชาวบ้านในหมู่บ้าน จึงทำให้นักเรียนเกิดความสนใจที่อยากจะเพาะปลูกเห็ดนางฟ้า กิจกรรมปลูกต้นมัลเบอร์รี่ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างหลากหลาย ประโยชน์ของต้นมัลเบอร์รี่ ที่สามารถใช้ทุกส่วนของต้นนำไปแปรรูปและทำกิจกรรมอื่นๆได้ อาทิเช่น เก็บผลทำแยมมัลเบอร์รี่ ทำเครื่องดื่มมัลเบอร์รี่ อีกทั้งใบใช้ทำยาหม่องสมุนไพรได้ เป็นต้น กิจกรรมเลี้ยงไก่ไข่สุขภาพดี ผู้เรียนจะได้เรียนรู้การเลี้ยงไก่ตั้งแต่การให้อาหารไก่ การให้วัคซีนวิตามินบำรุง รวมถึงการจำหน่ายไข่ไก่ในชุมชน กิจกรรมการเลี้ยงหมู ผู้เรียนจะได้เรียนรู้วิธีการเลี้ยงหมูอย่างถูกวิธี และนำเศษอาหารขยะจากอาหารมาผสมเป็นอาหารหมูเพื่อลดต้นทุนค่าอาหาร กิจกรรมการเลี้ยงกบ ผู้เรียนจะได้เรียนรู้วิธีการเลี้ยงกบอย่างถูกวิธี รวมถึงลักษณะของกบ การเปลี่ยนน้ำ การให้อาหาร กิจกรรมกลุ่มอาหารและเครื่องดื่ม โรงเรียนบ้านป่าลาน ได้จัดกิจกรรมเรียนรู้จากป่าชาวบ้านในการทำเครื่องดื่มสมุนไพรน้ำเต้าหู้ การทำน้ำพริกคั่วเด็กป่าลาน ที่สามารถจำหน่ายได้ในโรงเรียนและชุมชน รวมถึงนอกชุมชน การทำขนมข้าวต้มมัด การทำข้าวแตน การทำกล้วยโมเลน การทำแหนมเห็ด การทำข้าวยากู รวมถึงการทำชาสมุนไพรพื้นบ้าน กลุ่มกิจกรรมสมุนไพรพื้นบ้าน ผู้เรียนได้สร้างผลิตภัณฑ์ยาหม่องสมุนไพรเด็กป่าลาน เพื่อจำหน่ายในโรงเรียนและเป็นของที่ระลึกในงานต่างๆ โดยผู้เรียนได้เรียนรู้กระบวนการจากการศึกษาข้อมูลสมุนไพรพื้นบ้านของชาวไทยใหญ่ในหมู่บ้าน โดยผู้เรียนเป็นผู้คิดค้นสมุนไพรและนำสมุนไพรมาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ยาหม่องสมุนไพรตราเด็กป่าลาน ซึ่งผู้เรียนสามารถเรียนรู้และสามารถปฏิบัติได้เอง ซึ่งครูเป็นแค่โค้ชในการกำกับดูแล นอกจากนี้ผู้เรียนยังนำสมุนไพรพื้นบ้าน อาทิเช่น ขมิ้นชัน ดอกอัญชัน มะนาว มาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจานสูตรเด็กป่าลาน จำหน่ายในโรงเรียนชุมชน และนำไปใช้ที่ครัวเรือนของตนเอง กลุ่มกิจกรรมปานซอยและงานหัตถกรรม โรงเรียนบ้านป่าลานได้ส่งเสริมให้ผู้เรียนอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น การทำปานซอย ซึ่งเป็นงานศิลปะของชาวไทยใหญ่ การฉลุลวดลายลงบนแผ่นสังกะสีเพื่อให้เกิดความงดงาม โดยผู้เรียนได้รังสรรค์ผลงานด้วยความคิดสร้างสรรค์ในรูปแบบใหม่ การฉลุลวดลายใหม่ รวมถึงการเปลี่ยนฉากหลังตามสีประจำวันเกิด เพื่อให้ลูกค้าสามารถเลือกซื้อได้ตามประจำวันเกิด กิจกรรม หัตถกรรมผ้ามัดย้อมจากสีธรรมชาติ ผู้เรียนได้นำสีจากธรรมชาติในชุมชนมารังสรรค์บนผ้าเพื่อจำหน่าย กลุ่มกิจกรรมนาฏศิลป์ ผู้เรียนได้ส่งเสริมและอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของชาวไทยใหญ่ เช่น การก้าโต ก้ากิ่งกะลา รวมถึงการแสดงรำไทย ซึ่งหารายได้จากการรับงานการแสดงจากงานต่างๆ ในชุมชนและจังหวัดแม่ฮ่องสอน จะเห็นได้ว่านวัตกรรมอาชีพโมเดล เป็นวิถีปฏิบัติที่ยั่งยืน มีการถอดบทเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 3 ห่วง 2 เงื่อนไข 4 มิติ มีการจำลองร้านค้า ป่าลานคาเฟ่ การคิดต้นทุนกำไร การจำหน่ายในร้านค้าโรงเรียน การจำหน่ายออกสู่ตลาดชุมชน การคิดต้นทุนกำไร การจัดทำบัญชีและรับรายจ่าย รวมถึงการเรียนรู้การถ่ายภาพผลิตภัณฑ์ และการจัดทำเพจจำหน่ายสินค้าออนไลน์ที่มีชื่อว่า ป่าลานคาเฟ่ ผลิตภัณฑ์เด็กป่าลานทำเอง โรงเรียนบ้านป่าลานได้ส่งเสริมทักษะอาชีพในโรงเรียน ทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุข มีทักษะอาชีพติดตัวและสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข โรงเรียนบ้านป่าลานสืบสานสร้างคนด้วยศาสตร์ศิลป์